สวัสดีค่ะหลานๆทุกคนคะวันนี้ป้าจะพาหลานๆมาไหว้พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดสระบุรีในเขตอำเภอเมืองและอำเภอหนองแคก่อนนะคะ ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ในเขตอำเภอเมืองและหนองแคที่ป้าพามาตอนนี้จะมีพระพุทธรูปทั้งหมด 5 องค์ที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของประชาชนชาวสระบุรี องค์แรกคือหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนให้ความศรัทธาและเลื่อมใสเป็นจำนวนมาก อยู่ที่อำเภอหนองแคสระบุรีนะคะ ท่านชอบให้บนไข่พวงมาลัย และถ้าใครบนรางวัลใหญ่ ๆ นะคะ ท่านชอบดูละครลิเกนะคะ อยากสมปรารถนาอยากมีความศักดิ์สิทธิ์ก็มาไหว้ท่านนะคะ องค์ที่สองคือหลวงพ่อสมปรารถนา อยู่ที่วัดโนนสะพารามอำเภอเมือง จังหวัดสระบุรีนะคะ อยู่เส้นบายพาสหลวงพ่อสมปรารถนาก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ชาวสระบุรีให้ความเลื่อมใสและศรัทธา ด้วยชื่อขององค์ท่านขออะไรแล้ว ทุกคนก็จะสมปรารถนาดังใจที่ทุกคนต้องการค่ะ ได้ไม่ได้ละ เราเมื่อขอหลวงพ่อหลวงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แล้วหลวงพ่อสมปรารถนาแล้ว ความยิ่งใหญ่ก็ต้องมานะคะ องค์นี้คือหลวงพ่อโตที่มีอายุมากกว่า 200 ปี อยู่ที่วิหารหลวงพ่อโต วัดเพียวหรือวัดศรีรัตนศาสดาราม เป็นองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ท่านชอบดอกมะลิและพวงมาลัยนะคะ เมื่อขอแล้วภัยต่างๆก็จะต้องหมดไปไม่เกิดปัญหาและอุปสรรคกับเรา องค์นี้คือหลวงพ่อมหาจักรพรรดิกำจัดภัย ประดิษฐานอยู่ที่วิหารหลวงพ่อจักรพรรดิกำจัดภัย วัดบ้านกล้วยตำบลตะกุดอำเภอเมืองสระบุรี ท่านจะช่วยกำจัดภัยต่างๆ ออกไปจากตัวเราและครอบครัว อย่าลืมไปแวะไหว้นะคะสำคัญสุด องค์นี้อยู่ที่วิหารหลวงพ่อดำ วัดบ้านบึงอำเภอเมืองสระบุรี อยู่เลยสำนักประกันสังคม จังหวัดสระบุรีไปนิดเดียวนะคะ หลวงพ่อดำท่านมีอายุมากกว่า 200 ปี ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านไม่ต้องพูดถึงค่ะ จะบนจะขออะไรท่านช่วยเหลือพวกเราทุกคนนะคะ ไปแวะกราบแวะไหว้ขอพรนะคะ 5 องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณป้าคนนี้มั่งนะคะ คุณป้าก็จะพยายามหา วัด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอำเภอ เมือง ในจังหวัดและอำเภอของต่างๆ ของในจังหวัดสระบุรีมาให้ทุกท่านได้กราบไหว้ขอพรกันค่ะ